กระผมจิรายุห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยครับในฐานะผู้เสนอยติ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เปิดประเทศไปทั้งหมด 17 จังหวัดที่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทย 10 วันที่ผ่านมาครับพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านได้ประชุมหารือกัน และก็รับข้อมูลจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกพรรคของพรรคเพื่อไทยในเขตไหนก็แล้วแต่ก็ได้ส่งรวบรวมมายังหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนำมาเสนอในวันนี้ครับ ผมจะขออนุญาตอย่างนี้ท่านประธานครับมันเป็นความสุ่มเสี่ยงระหว่างดอกไม้ กับก้อนหิน ว่าการเปิดประเทศนั้นเนี่ยตกลงแล้วคนไทยกว่า 70 ล้านคนจะให้ดอกไม้หรือก้อนหินให้กับพระท่านนายกรัฐมนตรี ท่านประธานที่เคารพครับ การเปิดประเทศคือมีความหวังว่าจะสามารถหาเงินเข้าประเทศได้ผ่านการท่องเที่ยว แต่อย่าลืมนะครับปี 62 นักท่องเที่ยวมาเยือนสยามประเทศแห่งนี้ประมาณ 40 ล้านคน เปิดประเทศตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนจนถึงวันนี้นับถอยหลังไปเมื่อวานนี้ 10 วันเต็มครับ มีนักท่องเที่ยวมาน้อยนิด เนื่องจากขั้นตอนต่างๆของรัฐบาลไทยยังไม่ชัดเจน แต่ละกระทรวงทบวงกรมยังทำหน้าที่ไม่ประสานงานกันอย่างเป็นระบบและบูรณาการ จึงเกิดปัญหาข้อผิดพลาดกลายเป็นกระแสในโซเชียลระดับดังของโลก ทั้งภาคภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น จีน ถ้าเกิดกระทรวงการต่างประเทศเข้าไปดูในเว็บไซต์ หรือในโลกโซเชียลก็ตาม เขาล้อบอกว่าถ้าเกิดจะมาเที่ยวประเทศไทย ให้เตรียมที่นอนหมอนมุ้งมานอนที่สนามบินด้วย เนื่องจากมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว อาจจะต้องค้างอยู่ที่นี่โดยไม่มีโอกาสเข้าไปเที่ยวในประเทศไทย ผมจะขออนุญาตนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีครับว่า นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาตั้งแต่วันที่1ถึง10มีปัญหาอะไรบ้าง 1. เมื่อเขาเข้ามาครับเขาจะต้องผ่านระบบ Thailand Pass และยังต้องโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะบ้างคอสเต้บ้างหรือว่าชาบ้างซึ่งเป็นภาษาอังกฤษที่นักท่องเที่ยวเขาเข้าใจกันดี จนถึงวันนี้ล่วงเลยมาแล้ว10วัน ฝ่ายค้านมีความเห็นว่าควรจะแก้ไขได้ตั้งแต่1ถึง2วันแรกว่าสภาพปัญหาที่ท่านพบจากหน้าด่านนั้นเนี่ยควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไร แต่ผ่านมาจนถึงวันนี้10วันยังไม่มีการแก้ไขยังเป็นระบบแบบเดิมๆอันนี้กรณีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่ใช่เพิ่งเปิดเมื่อวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับเปิดมาก่อนหน้านี้ ท่านนายกไปจะเป็นกระบะทรายหรือปราสาททรายก็สุดแท้แล้วแต่ท่าน แต่ที่แน่ๆก็คือนักท่องเที่ยวที่เขาเข้าไปที่ภูเก็ตนั้นส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวตกค้าง และก็คนจากจังหวัดอื่นๆเข้าไป ทั้งทางเครื่องบินทางรถ ท่านประธานที่เคารพครับ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ขออภัยครับไม่สามารถที่จะดึงนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเข้าไปได้ เกิดอะไรขึ้นครับโรงแรมก็เจ๊งกันเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมอยากจะนำเรียนทีละประเด็นอยู่6ประเด็นด้วยกันท่านประธานครับเรื่องแรก นักท่องเที่ยวมีปัญหาครับเข้ามาไม่ได้ร้านค้าก็ไม่เปิดดื่มสุราก็ไม่ได้เพราะฝรั่งเราคุ้นเคยกันดีท่านประธานครับไปบาร์เบียร์ที่ไหนไม่มีใครดื่มนมครับส่วนใหญ่ก็เบียร์กระดกกัน นั่งกันดูอาโกโก้บ้างดูโชว์ดูสารพัดซึ่งคนไทยคุ้นตาครับ อย่าไปเหนียมอายเรื่องแบบนี้ เขาบอกว่าถ้านึกถึงประเทศไทยนึกอะไรครับพัทยาพัดพงภูเก็ต ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะให้ท่านประธานดูในกรุงเทพมหานครก่อนนะครับดูภาพที่1ครับ ภาพที่1นี่เป็นการตรวจ ATK ซึ่งเรารู้จักกันดีก็คือแยงจมูกนี่นะฮะ นี่ตรวจในพื้นที่บ้านผมครับในเขตคลองสามวา คนที่ไปตรวจนี่มาจากคลินิก แล้วคนที่ตรวจก็คือลูกบ้านคนคลองสามวาไปตรวจฟรีครับ คลินิกได้ประโยชน์จากเงินทองหรือไม่ผมไม่รู้แต่ประชาชนได้ประโยชน์แน่นอน แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาคืออะไรไหมครับดูภาพต่อไปครับ ผมเชิญตรวจโควิดฟรี โดยผมประสานกับโรงพยาบาลและคลินิกอย่างที่เห็นเนี่ยนะ มีคนไปตรวจเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากนั้นครับสำนักงานอนามัยของกรุงเทพมหานครออกประกาศห้ามตรวจกันเอง ผมไม่ได้ตรวจกันเองนะครับผ่านระบบสาธารณสุขผ่านคลินิกผ่านผู้เชี่ยวชาญผ่านแพทย์ แต่ทุกวันนี้กรุงเทพมหานครไปรวบอำนาจโดยไม่ให้มีการตรวจ ATK กับหน่วยงานอื่นเลย ถ้าทำจริงไม่ว่าครับแต่ถ้าพวกท่านแล้วให้ไปมีเรื่องครับ ท่านประธานที่เคารพครับต่อมาครับ ไปดูปัญหาในการเปิดประเทศภาพลงได้เลยครับ ร้านอาหารท่านประธานเคยไปทานอาหารในช่วงนี้ไหมครับ ถ้าเกิดไปตามห้างสรรพสินค้า ผมไปเจอมากับตัวครับร้านที่มีเครื่องหมาย H Sierra Hotel Alpha เนี่ยฮะชาเนี่ยแหละครับ ร้านข้างๆมี100 โต๊ะเขานั่งได้แค่75 โต๊ะแต่ไอ้ร้านข้างๆไม่มีชาครับ เครื่องหมายชาเนี่ยนั่งกันเต็มเหนียวครับ เรียกว่าปิ้งย่างกันสนุกสนาน คำถามคืออะไรครับมาตรการป้องกันเกิดอะไรขึ้นกับการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมและบุคลากรไม่เพียงพอ ท่านบอกนี้ท่านจะตรวจจับก็โธ่ตำรวจออกสายตรวจ วันๆก็หมดแล้วครับเจ้าหน้าที่เทศกิจเหรอครับเขตเหรอครับสาธารณสุขมีเท่าไหร่ครับ ท่านประธานที่เคารพครับท่านดูโลโก้เนี่ยฮะจะเห็นว่ามาตรฐานของหน่วยงานนี้เนี่ยนะครับนั่งดื่มแอลกอฮอล์ได้ครับ แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าทั้งประเทศมีอยู่ 400,000 ร้านค้าครับ 400,000 ล้านค้านะครับ และปรากฏว่ามีเพียง 1,500 เท่านั้นครับที่ได้ไอ้เครื่องหมายที่ว่าเนี่ย เอาแล้วอีก 390,000 หายไปไหนครับ มันก็ทำไม่ได้หรอกครับเขาก็เปิดไม่ได้พอเปิดไม่ได้ใช้วิธีการอะไรครับธุรกิจมันต้องขับเคลื่อน ก็ต้องจ่ายใต้โต๊ะให้เจ้าหน้าที่ ต้องจ่ายให้กับตำรวจ ตำรวจจะมาจับก็โทรบอกจ่ายมา 2,000 3,000 อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยทุกเขตรายงานกลับเข้ามาที่พรรคนำมาสู่ประเด็นในญัตติวันนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับเรื่องขายแอลกอฮอล์เอานะ ถ้าใครเป็นพุทธจริตก็ไม่ว่ากันนะเข้าวัดสวดมนต์ก็เรื่องของท่าน แต่คนก็เป็นราคะจริตเขาชอบความสวยงามความชอบแอลกอฮอล์ชอบดนตรีชอบเพลงก็เป็นเรื่องของเขา ผมไม่ว่าท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองเลยครับท่านก็พูดถูกแล้วแหละ3 ทุ่มยังดื่มไม่หมดจะทำยังไงถ้าเหล้าเหลือในขวด ก็ปิดฝาเอากลับบ้านสิโธ่ ฮะแล้วอะไรครับกระดกให้หมดไปเลย เททิ้งไปจบไม่เห็นเรื่องยากผมไม่ว่าท่านผู้ว่าอัศวินนะครับแต่ในทางปฏิบัติมันทำได้เหรอครับ เดี๋ยวนี้เขาแปลสภาพแก้วท่านประธานครับจากแก้วใสๆเนี่ยนะผสมโซดามิกเซอร์อะไรต่างๆนะเขาแปลสภาพเป็นแก้วกระดาษกันไปแล้ว รู้ไหมสังคมนี้รู้แต่ทำไงล่ะครับเพราะไอ้ร้านนี้จ่ายส่วยไง นี่คือเงื่อนไขที่ตั้งแต่เปิดประเทศมา1 พฤศจิกายนจนมาถึงวันนี้ครับดื่มเหล้าได้3 ทุ่มพวกก็ซัดกันตั้งแต่บ่าย 3ข้าราชการบางคนผมเห็นแต่งครึ่งท่อนไปนั่งกินตั้งแต่บ่าย 3เพราะอะไรครับเดี๋ยว3 ทุ่มเหล้าไม่ขาย อันนั้นคือร้านที่อยู่ในระบบชาท่านประธานครับแต่ถ้าร้านที่ไม่อยู่ในระบบนี่เต็มเหนียวนะ เต็มเหนียว เพราะอยู่ในแก้วกระดาษบ้างอยู่ในแก้วกาแฟบ้างอยู่ในสารพัดรูปแบบ ผมถามหน่อยเถอะครับว่าโควิดมันมาตอน3 ทุ่ม 5 นาทีหรือยังไง หรือการกินเหล้ามาตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง3 ทุ่มเนี่ยมันจะทำให้โควิดน้อยลงหรืออย่างไร วัคซีนท่านฉีดครบหรือยังล่ะ อันนี้คือสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจริงท่านประธานครับ ประเด็นต่อมาครับ แรงงานร้านค้าสถานบริการ ภาพข่าวก็ขึ้นอยู่เห็นวันสองวันนี้ครับจับแรงงานต่างด้าวพอเจอด่านก็เอาไปทิ้งข้างทางไม่รู้กี่ร้อยคนท่านประธานครับเนี่ยอย่างภาพขอบคุณข่าวสดครับ ผมจึงบอกว่ารัฐบาล อย่าหลอกตัวเองเอาไม่เป็นไรท่านหลอกตัวเองไม่ว่าแต่อย่าหลอกประชาชนเขารู้ ผมจึงบอกท่านประธานต่อไปครับว่า แรงงานต่างด้าวท่านรู้ใช่ไหมครับว่าทุกวันนี้คนไทยไม่ทำงานเสิร์ฟแล้ว คนที่อยู่ในห้องน้ำนวดหลังคนที่จัดรถเวลาไปจอดก็ดีพนักงานเสิร์ฟ อะไรครับพี่ อะไรแข็งเหรอครับ ได้ครับ เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นซึ่งเป็นอาชีพเขาเขาอยู่บ้านเขาเขาได้วันละ50 บาทมาอยู่บ้านเราเขาได้200 บาทเป็นใครใครก็อยากอยู่เหมือนเราไปซาอุสมัยก่อนท่านประธานครับ แต่ท่านประธานครับท่านก็ไม่สามารถควบคุมได้ ตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนจนถึงวันที่7นี้ มีแรงงานทะลักและจับกุมได้นะครับฟังให้ดีนะจับกุมได้ 5,000 กว่าคน7วันเท่านั้นนะครับสัปดาห์เดียว และถ้าจับกุมไม่ได้อีกเท่าไหร่ ใครได้จากค่าหัว 10,000 ถึง 20,000 บาทที่นำแรงงานเข้าจากต่างประเทศเข้ามา ใครควบคุมรอยตะเข็บชายแดนที่มีช่องทางธรรมชาติเข้าออกได้อย่างสะดวกโยธิน ใครควบคุมตำรวจทางหลวง หรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับทางหลวงแผ่นดินที่รถบรรทุกมันมนุษย์มันไม่เหมือนกับเม็กซิโกกับอเมริกาท่านประธานครับที่ไปซ่อนอยู่ใต้เบาะบ้างซ่อนอยู่ในคอนโซลบ้างที่มากันเป็นรถ ไม่มีใครเห็นหรือยังไงครับ 5,000 กว่าคนท่านประธานครับนี่คือปัญหาอีกรูปแบบหนึ่ง แทนที่ประเทศจะค้าขายได้ กลับกลายเป็นเปิดช่องว่างให้กับข้าราชการ ที่ไปเรียกรับผลประโยชน์เป็นจำนวนมาก ท่านประธานที่เคารพครับการท่องเที่ยวที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ดูภาพที่6เลยครับท่านก็จะเห็นว่า นี่เป็นภาพเมื่อวันที่2พฤศจิกายนที่ผ่านมาเห็นไหมฮะ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวมาก็งงผมจึงบอกไงฮะว่าจัดแคมเปญที่นอนหมอนมุ้งแถมด้วย ถ้าออกไปไม่ได้ขึ้นเครื่องมาตอนตรวจ ATK หรือตรวจอะไรมา CPR CPA อะไรเข้ามามันไม่ขึ้น2ขีดแต่พอมาตรวจที่นี่มันขึ้น2ขีดเขาไม่ให้เข้านะฮะจะส่งกลับก็ไม่ได้เครื่องบินก็ไม่มีก็เตรียมตัวนอนที่สุวรรณภูมิแหละครับก็เป็นแหล่งเพาะโรคเป็นคลัสเตอร์ใหม่สุวรรณภูมิต่อไปหรือเปล่าครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้ลงไปในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ต้องยืนถ่ายให้ท่านประธานเห็น ตรงนี้คือหาดป่าตองเมื่อวันที่4พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับ หาดป่าตองดังว่าดูนะครับปกติมันจะมีถนนที่เราเรียกกันว่า walking street นะฮะเนี่ยฮะดูภาพนี้ก่อนแช่ไว้ก่อนนะครับ ถนนเส้นนี้ใครไปป่าตองที่ภูเก็ตจะต้องไปครับ ผมจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมจองตั๋วจากการบินไทยครับขึ้นจากสุวรรณภูมิขอดูหมอชนะในมือถือผมก็โชว์ให้ดูว่าผมเนี่ยฉีดยาแล้ว ผมยังตลกกับ น้องๆที่เป็นคนเช็คอินของการบินไทยผมฉีด4เข็มแล้วรวมพิษสุนัขบ้าด้วย ท่านประธานที่เคารพครับพอลงไปปุ๊บภูเก็ตที่ดีนะฮะไม่มีปัญหาอะไรครับลงจากสนามบินปุ๊บก็รับกระเป๋าเดินออกเลย มีแค่เครื่องเหมือนสภาเราครับตรวจจับความร้อนแค่นั้นเองนะ แต่ก่อนหน้านั้นท่านประธานครับผมไปที่เชียงใหม่ไม่เหมือนกันนะฮะโอ้โหตรวจตั้งแต่ก่อนเช็คอินเช็คอินเสร็จขึ้นเครื่องบินลงตรวจลงแล้วตรวจอีกเดินไปตรงไหนก็ตรวจ อ่ะคราวนี้กลับมาภูเก็ตครับ sandbox ที่ท่านนายกรัฐมนตรีทำเนี่ยผมเจอผู้ว่าราชการจังหวัดผมใส่หน้ากาก นั่งประชุมกันของสถาบันพระปกเกล้าผมก็แสดงความคิดเห็นหันกันฟับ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 ไอ้นี่ใครวะ ขออภัยถอดคำว่าวะครับไอ้นี่ใคร ไม่รู้ว่าเป็นผมนะผมก็ถามตรงนะฮะ เพราะผู้ประกอบการจังหวัดภูเก็ตบอกว่าเปิดมา1พฤศจิกายนเนี่ยมีแต่เจ๊ากับเจ๊ง ท่านดูภาพต่อไปครับ ถ้าท่านประธานเคยไปที่หาดป่าตองเนี่ยนะครับมันจะมีถนนหนึ่งเขาเรียกกันว่า walking street ถนนคนเดิน จากริมชายหาดมาทะลุที่สายหนึ่งของ ถนนในภูเก็ตไอ้โทษครับในป่าตองเนี่ยแหละ ที่เห็นคนใส่เสื้อแดงยืนกันเต็มไปหมดเนี่ยอะไรรู้ไหมท่านประธานครับ ขอตรวจหมอชนะใหม่ ใครยังฉีดยาไม่ถึง2 เข็มอย่าได้หาญกล้าทะลึ่งตึงตังเดินเข้าไปในถนนนี้เด็ดขาด ไอ้ด้วยความที่ผมก็เป็นเด็กดีครับผมก็โชว์หมอชนะเชิญเลยครับ ผมเดินเข้าไปท่านประธานครับเที่ยวไหมครับพี่ โป๊ไหมครับพี่ดูโชว์ไหมครับพี่ ซึ่งผมไม่รู้เขาความหมายคืออะไรนะท่านประธานครับไม่ถนัด แต่ก็เดินเข้าไปดูครับก็เป็นบรรยากาศเหมือนที่คุ้นเคยแต่คนน้อยลงคำถามผมก็คือว่านโยบายของรัฐเนี่ยออกกฎระเบียบเช่นนี้เนี่ยนะ ท่านต้องบังคับให้เขาตรวจหมอชนะตรงนั้นอีกหรือให้เขาต้องโชว์อีกหรือ เขามาโดยสนามบินไปแล้วและไอ้ถนนนั้นเนี่ยมันระบาดเฉพาะโควิดเฉพาะถนนนั้นถนนเดียวหรือ ปรากฏว่าปากทางก่อนเข้าท่านประธานครับตึงโป๊ะเลย ดนตรีเล่นแบนด์เต็มวงลีดกีตาร์กันโอ้ Hotel California มันมาก ไม่ต้องเข้าไปถนนดังกล่าวครับคนแน่นร้าน นี่คือภาพความจริงที่รัฐสภาไทยควรจะรู้คนนั่งในกรุงเทพมหานครคนอยู่ในทำเนียบรัฐบาลต้องรู้ ที่เชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันท่านประธานครับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้แค่4อำเภอนะท่านประธานรู้ไหม ไปอำเภออื่นไม่ได้นะเดี๋ยวให้ผู้แทนจังหวัดเชียงใหม่ผมมารายงานเขาบอกมาว่าไปได้4อำเภอผมถามการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จังหวัดเชียงใหม่จริงค่ะ หนูก็ยังงงๆอยู่ห้ามเขาไปอำเภอนั้นอำเภอนี้ไปล็อกขาเขาได้เหรอเขาลงสนามบินเชียงใหม่อ่ะเขาจะไปแม่ริมจะไปดอยอินทนนท์ ไปล็อกเขาได้เหรอครับเห็นไหมฮะนี่10 วันเนี่ยเลือกบานทุ่งเดี๋ยวจะมีสมาชิกพูดอีกผมจะไปเร็วๆครับจะจบแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับเรื่องเศรษฐกิจ ท่านดูนะฮะภาพต่อไปเป็นภาพ ที่10นวด เนี่ย ช่วยกันดูนะฮะ คนที่นั่งอยู่นี้เนี่ยเป็นผู้มาใช้บริการสถาน นวดแห่งหนึ่งสปาเฮลท์แคร์ ไปถึงท่านประธานที่เคารพครับ เขาบอกว่าต้องตรวจ ATK ด้วยน้ำลาย ATK มีตรวจ2ประเภทนะแย่รูจมูกกันบานกันหมดที่สภาเนี่ยนะกับประเภท2ตรวจด้วยน้ำลาย ดูภาพต่อไปครับ วิธีการตรวจของเขาครับนี่ฮะให้ถุยแล้วขอโทษนะครับท่านประธานครับมันเป็นลักษณะภาษาจริงๆให้ถุยน้ำลายใส่ถ้วยเล็กๆเหมือนถ้วยน้ำจิ้มฮะ นะฮะแล้วก็เอาไอ้แท่งเนี้ยจิ้มเข้าไป จิ้มปุ๊บก็นั่งรอ ถ้าขึ้นขีดเดียวให้นวด ถ้าขึ้น2ขีดเรียกโรงพยาบาลล็อกคอ ผมถามว่ามันผิดไหมไม่ผิดครับแต่ไม่เคยมีกฎหมายบอกอย่างชัดเจนเลยตั้งแต่ท่านเปิดประเทศมาเนี่ยว่าจะต้องทำเช่นนี้เพราะผมโทรไปในกรุงเทพมหานครหาสถาบันการนวด ดังมากของเมืองไทยมีหลายสาขาตามริมถนน ไอ้แค่แค่เนี่ยชื่อมันแค่แค่เนี่ย ผมโทรไปถามเขาว่าท่านนวดต้องถุยน้ำลายก่อนนวดเนี่ย ผมไม่ไปนะเขาบอกอ๋อไม่มีราคาเข้าไปก็แค่วัดอุณหภูมิเข้าได้แล้วค่ะเนี่ยฮะรัฐบาล เนี่ยฮะกรุงเทพมหานครมาตรฐานอะไรก็ไม่รู้ไม่เหมือนกันผู้ปฏิบัติก็งงไปหมดว่าตกลงฉันจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร บางที่บอกร้านอาหารต้องฉีดยาพนักงาน ท่านประธานลงไปเดินห้างตอนนี้นะครับห้างชื่อดังทั้งหลายแหล่ตอนนี้ท่านประธานสังเกตให้ดีนะครับในห้างมีคนสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือคนที่เป็นพนักงานของห้างผมยกตัวอย่างห้างซี ใครก็แล้วแต่เป็นพนักงานห้างซีจะได้รับการฉีดยาเขาจะมีเข็มวงกลมๆปิดไว้ฮะพนักงานฉีดยาแล้วนะจ๊ะ แต่พอเดินไปถึงผู้เช่าครับที่มาขายยี่ห้อดังๆแต่มาอยู่ในห้างนั้นน่ะไม่มีหรอกครับท่านประธานครับมีคนไหนฉีดยาบ้างครับ นี่ฮะวิธีปฏิบัติของจริงของเมืองไทยมันจึงเกิดญัตติวันนี้ครับว่ารัฐบาลตกลงเอายังไง ประกาศกันคนละทีสองทีทำกันอย่างอีกคนปฏิบัติอย่างเป็นช่องว่างให้กับ มิจฉาชีพในเครื่องแบบทั้งสิ้นท่านประธานครับ ผมไม่ได้บอกว่าจะทำแล้วมันจะยุ่งยากเลยครับไม่อยากให้ระบาดคลัสเตอร์ที่5ครับไม่อยากเกิดคลัสเตอร์ทองหล่ออีกครับ ไม่อยากให้นายกเสียฟอร์มครับนายกรุ่นนี้มีคนตายหมื่นสองหมื่นศพผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วครับ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ คลัสเตอร์ใหม่ต่างๆที่ผมยกตัวอย่างนี้เป็นเพียงเล็กน้อยนะครับจริงๆมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยอีกหลากหลายที่จะสะท้อนปัญหา แต่ผมอยากจะเตือนท่านนายกรัฐมนตรีครับว่า ไม่ว่าท่านจะเปิดให้คนไปเที่ยวใน17จังหวัดในแต่ละอำเภอในแต่ละสถานที่ ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวที่บังคับใช้กฎหมายนะครับ บางเรื่องที่ท่านไปให้ในแต่ละท้องถิ่นประกาศเอง มันก็ขึ้นอยู่กับท้องถิ่นนั้นๆท่านประธานครับพรุ่งนี้จะมีงานคอนเสิร์ตดังที่ชายหาดพัทยา ผมถามว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์คนไปตืดๆอ่ะมันนะท่านประธานครับบอกมันฟังเพลงมัน เล้าใจอ่ะมันจะนั่งพนมมือเหมือนสวดข้ามปีอ่ะท่านประธานครับมันเป็นไปไม่ได้ และเขาไม่ไปซื้อเหมือนปกติหรอกครับที่ไปออกบูธยี่ห้อนั่นยี่ห้อนี้เขาซื้อกันเรียบร้อยเขาแปรสภาพเป็นกระติกน้ำร้อนไปเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว ผมจึงถามรัฐบาลจริงๆแต่ครับว่าอยากได้ตังค์จริงเหรอ หรืออยากได้ก้อนหินหรืออยากได้ดอกไม้ ท่านประธานครับ ผมขอสรุปเพียงเท่านี้เพื่อจะได้ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้สะท้อนปัญหาแต่ย้ำนะครับการเสนอของฝ่ายค้านมีเป้าประสงค์เดียวเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับสังคมนี้ ให้ลูกจ้างที่ทำงานรายวันได้มีโอกาสดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ให้ผู้ประกอบการ SME สามารถทำธุรกิจและเติบโตไปได้ให้ใครก็แล้วแต่ในสังคมนี้เกิดความมั่นใจถ้าตราบใดท่านยังต้องไปเข้าคิวขอฉีดโควิดโทษครับขอฉีดวัคซีนป้องกันโควิดตราบใดที่ยังมีผู้มีอำนาจบอกว่าให้ได้ให้ไม่ได้ ATK ตรวจได้ตรวจไม่ได้ ผมจึงขออนุญาตเสนอญัตตินี้เพื่อเป็นองค์ประกอบในการอภิปรายขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ